ผู้ฆ่าคนตายไม่งั้นทำไมกูเป็นเพื่อนอยู่ป่ะว้าวไ <Wow. S 3> อ้นี่แปลว่าอะไรวะฉันรักเธอไงอมึงรักกูเหรอรักดิมึงเป็นเพื่อนรักกูด้วยไอ้พวกเครียนี่แม่งทำไมต้องมอง่ากูเป็นตัวเดีวยวะขอบีบก้อนชีรีถึมึงจะเป็นยังไงอ่ะมึงก็เป็นเพื่อนรักกูนะเวย้ย อันนี้จริงวะเสร็จงานนี้กูจบกับพวกมึงมึงเข้ามาตรงนี้แล้วอะ่ะอ,อย่ายหวังจ่อไปได้ง่ายๆไอ้นิกของกูมันหายไปได้ไงวะมีเด็กชุดนักเรียนมาพามันหนีไปอะ่ะมันอาจจะเอาของซ่อนไว้ใกล้เด็กนั่นก็ได้ เดยนแต่ตอนนี้กลัว่าผู้แม่งหักแล้วหาเด็กเแค่นี้ให้เจอถ้าเรื่องแค่นี้มันทำไม่ได้มึงมันแม่งโคตรกระจอกของกูอยู่ไหนของอะไรของมึงกูไม่รู้พูดง่ายในสัตว์พังไม่ให้มันอยากบอกให้โลกได้รู้ว่ากูทวนจะฆ่าพวกแม่งมึงยิงกว่ไอสัตว์ ถ้าแข่งเป็นไรกูเอาพวกมึงตายแน่อยากบอกให้โลกได้รู้ต่อะไรไปกูจะไม่ให้ใครรังแกมึงโอเคใช่ไหมมึงอยากช่วยเพื่อนนะใช่ไหมลุกขึ้นมาปล่อยลุกขึ้นมาลุกลุก เงมึงว่าไหมวะความสุขของคนเราอ่ะมันไม่ได้ขึ้นอยู่ที่ว่าเรายิ้มบ่อยแค่ไหน <c oughs> แต่มันขึ้นอยู่ที่ว่าเรายิ้มอยู่กับใครมากกว่าเเจพกพมือนด